เมื่อพูดถึงเส้นเลือดขอด คนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงอะไร แต่คุณรู้ไหมครับว่า หากปล่อยไว้ไม่ทำการรักษา นอกจากจะส่งผลต่อความสวยงามแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต มีภาวะแทรกซ้อน เช่น ปวดเมื่อยขา ขาบวม เป็นตะคริว เหน็บชา และอาจมีผื่นคันขึ้นในบริเวณที่เป็นเส้นเลือดขอดได้ ในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้มาให้ความรู้กับเราครับว่า เส้นเลือดขอดคืออะไร เกิดได้อย่างไร และมีวิธีในการดูแลรักษาได้อย่างไรบ้างครับ
เส้นเลือดขอดนี้พบได้ทั่วทั้งร่างกายนะครับ แต่โดยทั่วไปเวลาเราพูดถึงกันเนี่ยก็มักจะเป็นที่เกี่ยวเส้นเลือดขอดที่บริเวณขาของเรา จากการศึกษากลุ่มประชากรของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อปีที่แล้วพบว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นเพศหญิงประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะที่มาหาเรา ส่วนใหญ่แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงก็มักจะเป็นตามอายุนะครับ คือยิ่งอายุเยอะขึ้นการค้นพบ เส้นเลือดขอดก็จะพบมากขึ้น อาการนำส่วนใหญ่ที่มาหาเราก็คือมีอาการปวดขาพบได้ 50% รองลงมาก็คือมาด้วยเรื่องขาบวมพบได้ประมาณ 30% และอีกประมาณ 30% ก็คือมาด้วยเรื่องความสวยงามของขา
อาการของเส้นเลือดขอดมีหลายระดับนะคะถ้าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยก็อาจจะมีแค่เป็นร่างแหเส้นเลือดที่เป็นร่างแหใยแมงมุมนะคะ หรือว่ามีแค่อาการขาบวม ถ้าเกิดเป็นมากขึ้นเนี่ยเส้นเลือดนั้นก็อาจจะมีการขยายตัวมากขึ้นที่เราเรียกว่าเป็นเส้นเลือดขอดนะคะ ก็คือมีลักษณะที่ขนาดใหญ่เกินกว่า 4 มิลขึ้นไป หรือที่บางคนอาจจะเห็นเป็นขดเส้นเลือดหรือขยุ่มเส้นเลือดที่เห็นชัดเวลายืนถ้าเกิดว่าอาการเป็นมากขึ้นไปอีกเนี่ยก็อาจจะมีได้ลักษณะเป็นขาดำนะคะ ผิวหนังที่ขาเหนือข้อเท้าเนี่ยมีการดำแล้วก็แข็งขึ้น ถ้าเป็นมากขึ้นไปอีกคนไข้บางคนอาจจะเกิดลักษณะตรงแผลที่ขาตรงบริเวณผิวหนังที่ดำเป็นขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นแผลที่ไม่หายเองเกิดขึ้นมาได้ เส้นเลือดขอดทำให้มีอาการได้หลายอาการค่ะ ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่การเห็นเป็นเส้นเลือดฝอยที่ขานะคะ คนไข้มีอาการขาบวม อาจจะมีตะคริวตอนกลางคืน เดินมากๆ แล้วมีอาการเมื่อยขาหรือว่าปวดขาขึ้นมาตอนเย็นที่เป็นมาก ซึ่งสาเหตุเกิดจากเส้นเลือดดำที่ขาเนี่ยมีการไหลเวียนของตัวเลือดเนี่ยที่ผิดปกติ ถ้าผู้ป่วยมาพบด้วยอาการที่ได้กล่าวไปข้างต้น เราก็จะเริ่มการวินิจฉัยโดยการตรวจร่างกายก่อนว่าไม่มีโรคอื่นที่พบด้วย แล้วก็ยืนยันการวินิจฉัยด้วยการทำอัลตราซาวด์ค่ะ หลังจากที่เรายืนยันการวินิจฉัยแล้วว่าคนไข้เป็นเส้นเลือดขอดจริงเนี่ยการรักษาก็จะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะ ถ้าคนไข้มีอาการไม่รุนแรงมาก ก็อาจจะรักษาได้ด้วยการใส่ถุงน่องที่เป็นถุงน่องเฉพาะสำหรับเส้นเลือดขอด การฉีดยาหรือว่าทานยา แต่ถ้าคนไข้มาด้วยอาการที่เป็นค่อนข้างเยอะมาก ถึงขั้นมีแผลแล้ว หรือว่ามีลักษณะอาการขาดำแล้วเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องมีการผ่าตัดร่วมด้วยค่ะ ในเรื่องการผ่าตัดตอนนี้ก็จะมีการผ่าตัด2แบบค่ะ คือการผ่าตัดแผลมาตรฐานทั่วไป แล้วก็เป็นการผ่าตัดแผลเล็กที่จะเจ็บน้อยกว่า ในคนไข้ที่เหมาะสม ในเรื่องการผ่าตัดแผลเล็กเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ได้หลายแบบ ทั้งการทำเลเซอร์ การใช้คลื่นความร้อน RFA แล้วก็อาจจะมีการใช้เป็นกาวที่ช่วยให้เส้นเลือดที่ผิดปกติ มีการไหลเวียนเลือดที่กลับมาเป็นปกติมากขึ้น ก็จะทำให้คนไข้ได้รับการผ่าตัดแผลที่เล็กลง มีการช้ำแล้วก็อาการเจ็บที่น้อยลงกลับบ้านได้เร็วขึ้น ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็มีหลายอย่างค่ะ คือที่เป็นผู้หญิงอายุเยอะ น้ำหนักเยอะ แล้วก็การทำงานที่มีการที่ต้องยืนนานๆ บางอย่างปัจจัยเสี่ยงเราสามารถจะลดได้ บางอย่างลดไม่ได้ ที่แนะนำก็คือจะต้องมีการลดน้ำหนัก แล้วก็ไม่ควรจะยืนนานๆ ต้องมีการออกกำลังกายที่ทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณขาที่แข็งแรงขึ้น เท่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ลดหรือว่าป้องกันการเกิดเส้นเลือดขอดได้ สามารถมาพบแพทย์ได้ตั้งแต่อาการน้อยๆเลย ถ้าเกิดว่าสงสัยว่ามีอาการของเส้นเลือดขอดนะคะ สามารถมาติดต่อตรวจรักษาได้ที่ตึกภปรชั้น 6 ค่ะ คลินิกศัลยกรรมหลอดเลือด วันพุธในเวลาราชการค่ะ
แม้เราจะไม่สามารถป้องกันเส้นเลือดขอดที่ขาได้อย่าง 100% แต่เราสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดขอดได้ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง ลดการรับประทานอาหารเค็ม เพื่อป้องกันอาการบวม หมั่นออกกำลังกายควบคุมน้ำหนัก หลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูงหรือถุงเท้ารัดๆและคอยเปลี่ยนท่าทางการนั่งและยืนอยู่เสมอ ที่สำคัญเมื่อพบว่าเป็นเส้นเลือดขอดอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ ควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำการดูแลรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย